เขาให้คือเงาเทียมแบนบาดออกท่าว่าแขนบางคนเปียบจนจนไปดีล้นเล่นเขาไปดีล้นเล่นเขา อาลาฮานี่บัดนี้ถึงเวลาประฟังลำพ่อแม่บัดนี้ถึงเวลาประฟังลำพ่อแม่บัดถึงเถ่าถึงแก่ปะลูกเล็กเด็กแดงไฟกะลี่ยำเป็นเสียประทางถึงทางลมพวกคนเสาคนนมก็ตั้งท่าคุยกันพวกหมอลำก็ตั้งใจมางั้นให้ฟังคักแน่พวกคุณพ่อคุณแม่ก็ตั้งใจมาฟังพวกหมอเขียนก็บ่เฮ็ดอีอย่างมาตั้งใจมาเป่าเมื่อนี้ท่านนั้นเรานี่สละต้นทุนเมื่อนี้ท่านทำบุญว่ากำลังแก่กาหาหมอลำอย่างสาได้มาเสียบมางั้นเอามาโตเถียงกันเพื่อหาความสมซื่นให้กองบุญดาดเดินนี่สนุกสม เงินกับเศร้าเลยแม่ล่ะเนาะตั้งใจเป่าเลยไหม อาละมีนักปราชญ์เมธีผู้เสลียวสลาดถึงบัณฑิตนักปราชญ์กโมกขาอาจารย์อภัยโทษให้ล้านโผความมูลหน่อยลำบอดีกะยาดายาปล่อยยาเขียวยาเขียนขอประกาศแต่เว้นประซ้ำคนมากมากจังว่าฟังเด้อเจ้าพระเฒ่าแจคุณสันจังว่าฟังเด้อเจ้าละแม่ดอกปีกุลเมื่อนี้ท่านทำบุญเนี่ยกำลังแก่กาหาหมอลำอย่างสารมาเสพมางั้นเรามาโตเถียงกันเพื่อหาความสมซื่นให้กองบุญดาดเดินนี่สนุกสมบุญจังสารละตนทุนพระธรรมลงเด็ดขาดและเป่าลองพวกญาติน้อยใหญ่ยิ่งเสามีหัวงอกหัวเขามีที่นักปราชญ์มาฟังลำเด็ดขาดผู้ใดสัวไผ่ดีตั้งอยู่แต่ละเวทีระหว่างลงปงคาแม่นบันใดเนี่ยกะพากันซาตึงตั้งดังไก่จังหมอลำใดไผ่ซากันเวินเวินทำทั้งน้ำและเสือว่าใดไผ่ฟังไผ่เจ้าภาพบอกลงไปว่าผู้นั้นผู้นี้กะแม่เจ้ากับพี่ว่าผู้แตกปุ่นเจ้ามาสนทันหน้าผู้สินท่านการไหลเจ้าภาพจัดแต่งใส่ปลูกหันปะลำแต่งบอนบูซาทำบ่อนนอนบ่อนอยู่มีบ่อนตั้งโตมูกาบไหวเชิงเทียนหอพระพุทธนั่นเตียนลงตาเว้นออกเป็นละผู้อยู่ทางนอกไปรักษางานตุปะลำสถาปทงทิวทงโซดีโพดดอกเถ่าพอเรียบร้อยพอดีผมขึ้นสู่เวทีเพื่อแสดงบทบาทดีกับสัวฟังวาดไผ่อ่อนไผ่แข่งกำลังขึ้นละแสดงว่าเริ่มที่มีใหม่เจ้าภาพจัดเตียงใส่กล่องมาหาทานแต่ละบุลมมากันไปหลังหลังก่อนก่อนบอนสำคัญนี่กะบอนกาบใบบูซากำลังเริ่มบ่มาผจญถึงไม่ใบ เวทีลำนี่ก็ใส่แจงซองปานดาวเห็นผู้เบาผู้สาวประเทิงเด็กเล็กแก่เห็นถึงพ่อเห็นถึงแม่พระสุดหูสุดตาไปจะบนสถาสั่งสรรปั่นแต่งหลอดไฟแดงไฟแบงสีย้อนสีนวลนั่งอยู่ต่ำแล้วก็บวนไผมาละงานละมวลฟังหมอลำกะสินวลเตยตอกหยอกกะบ่ทันดนกะสิยนดึกกันแม่นใหญ่ขึ้นมาแล้วต้องไล่เอาโลดโปงเพียงขึ้นที่แรกก็เก่งเตรียมตัวเตรียมท่าแม่นจังใดเด็กก็ต้องได้ว่าดึกใส่กันห่มมันเด้อแม่นี่ก็จังสื่นสมละหมอลำโพนใหญ่ เป็นจังไดเนาะมานั่งฟังดีเถอะเนาะ <laughs> เอาค่อยกินได้แม่ได้กินแล้วแล้วจังค่อยมาเอ่อฟ้อนเป็นโมลูกโมเต่าโมลูกโมหลานบานนี่เอาเบ้ากับพี่กับน้องเฮาสะก้อนเมื่อนี้เมื่อสิบนิ้วของผู้ขาได้มีโอกาสย่างก้าวสาวขามาล่ำในงานของเฮาในเมื่อนี้เป็นบุญงานหยังงานหยังแม่นหมอลำบ่เบาพี่น้องบ้านของเฮาก็คงสิเข้าใจกันดีแต่ว่ามาเมื่อนี้ก็บ่รับรองห้องโตเด้อแม่เออหมอลำนี่มาเมื่อนี้ก็บ่รับรองห้องโตถึกมือลำดีก็ดีพ่อปันป่าสิแตกผลละเนาะแม่เนาะถึกมือลำแหกก็แหกพ่อปันรถเหมือดดอกยางคือกันเพราะฉะนั้นแล้วสิดีหรือบ่ดีเมื่อนี้เป็นจังไดฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาพิจารณาซอยกันเด้อแม่เด้อเพราะฉะนั้นแล้วผมจังขอตัวตันถูกตันที่เข้าลบบุญประสบเห็นกันได้ความงานวันนี้คงสวัสดีด้วยบ่ยิงไส้น้อยใหญ่ถึงบ้านไก่บ้านไก่ดาวมารวมห่วมฉลองได้มาเห็นพวกพ่อแม่พี่น้องก็นับว่าบุญไหลถึงคุณตาคุณยายผู้นิยมความเบาถึงคนเด็กคนเฒ่าสลากันน้อยหนุ่มพ่อมาถึงแล้วก็หุ่มถามเรื่องข่าวข่าวผมนั่นดีใจเงามีเมตตาจิตความอะไรใจคิดเก่าขันหวานจ่อยบ่ได้มีคำปล่อยบ่อยไว้ให้ดาถึงบ่เลงเวลาลำตำย้ำและทมกับพ่อดำเกิงดีอีแม่เอ้ยบ่แม่นเว้าพื้นบ้านจังหนึ่งผิดกันกับบ้านนี้บัดย้ำเมื่อไปถึงรถมาลังตังตึงตื่นกันหันจอผัดว่ากินเป็นบ่หมอลำบ่แม่นพอจ้างมาลำกะดอสั่งแพงไว้อยู่โดนบ้านจังหนึ่งนั่นกะคนจนตั้งแต่ทางลำทางเข้าป่าบ่ได้กินพ่อคำนำบ่ท่านตกทองเมื่อนี้กองบุญล้นมาลำมางานคุณพ่อสาธุเด้อเกิดจัดใดก็ให้ผมนี่พอดามารวมห่วมบุญขั้นไปบ้านอื่นพุ่นเขตทินทั้งไก่หลานสีน้ำไปจ่าโยกย่อให้คนหูหาบุญสู้ข้าวหน้าปีเสมาฟ้าใหม่ขันคุณพ่ออยากใดขันคุณแม่อยากใดสีมาให้ดังใจโทรศัพท์เอากะได้บ่หาแต่สิไปหาส่วนตัวหลานกะสิมาหาลำงานมวนกันคมฟ้าให้สะท้าจำไว้ขำเลี้ยงบ้านอยู่ขึ้นตำบลขำเลี้ยงบอกไว้สะท้าได้เจอจำส่วนอำเภอวานันกันทลาวิชัยเด้อแม่เด้อขึ้นจังหวัดมหาสารคามให้เจอจำน้ำบ้านขั้นมันไปทางพุ่นให้ไปหามามเวถือเป็นญาติพี่น้องสองขางยาสุไล นี่แม่ อันมีทิศสู่เก่าๆที่ว่าบ่ใส่แล้วจักหอบ่ ไอ้หมอลำขอจักหอเลย ขอบคุณครับผม อากาศบ้านเฮาดีซะเหลือเกินเมื่อนี้ อาลาขั้นมันไปทางพุ่นให้ไปหามาเวถือเป็นญาติพี่น้องสองขังยาสุไลขั้นเพิ่นเห็นผมนั่นก็ให้ทักทายเด้อลั่งเทโตผมเผอจือคนลายหน้าบ่อาจพันละหน้าใดคนไหลจำยากขอให้ฝูงละพี่น้องเป็นขังจือผมส่วนบาลัมมือนี่นั่นจักสีสัวหรือดีค่อยฟังไปเบิ่งตีสัวดีหรือให้ค่อยฟังไปเด้อท่านผู้การล่ำการทองฟังไปหลายหากสิเห็นบอนพอขันจอต่อประชันฟังไปหลายหากสิเห็นบอนบันแข็งกันตามระยะอย่าเฝ้าพากันให้หากสิเห็นบทจอล่อฟังไปเด้อเจ้าฟังไปหลายแห่งเสียมวนฟังไปหลายแห่งเสียมวนขบวนแก่ทะเลงคงบ่ท่านหวดแจงสิเห็นบอนตอนหนักบอนใดดีได้คักบ่ให้เหลืออำไว้มีแนวใดกะเสียวมาเว้าบ่ให้ยังข้างพลหอบบอนคนกะที่คนนำสนยันไปเคยได้ยินบ่ละเจ้าเขาสาวาลำเด็ดทั้งลอยเอ็ดสาลาข้ามเขตอุดรนครกวงไปลำใสเขากระทวงลือกันกองสนันอันนั้นความคนลือตั้งแต่